สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของพระเอกดังในอดีตที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง สำหรับดาราท่านนี้ก็คือคุณรณฤทธิชัย สำหรับประวัติของคุณรณมีชื่อจริงว่า รณฤทธิชัย คานเขตเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2492 ปัจจุบันอายุได้ 75 ปี เกิดที่บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร พ่อชื่อนายสารคารและนางท่อนคานเขต เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเมื่อปี 2517 สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของคุณรณนั้นก็เริ่มต้นขึ้น ตอนที่เรียนอยู่ปี 2 ก็มีโอกาสได้ถ่ายปกของหนังสือนิตยสารหลายเล่ม ต่อมาก็ได้รับการชักชวนก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำตาหยดสุดท้ายในปี 2519 ซึ่งในตอนนั้นก็รับบทรอง ส่วนบทพระเอกก็คือคุณไพโรจน์ใจสิงห์ หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานเรื่องที่2ตามมาก็คือเรื่องนายฮ้อยทมิฬในปี 2523 ซึ่งก็แสดงคู่กับอาเอกสรพงษ์ชาตรี ภาพยนตร์ที่คุณรณฤทธิชัยแสดงส่วนมาก บทบาทที่ได้รับก็จะมีหลากหลายบท เช่น บทรอง บทเด่น บทผู้ร้าย บทคนดี ส่วนมากก็จะประกบพระเอกก็คืออาเอกสรพงษ์ชาตรี ซึ่งในยุคสมัยนั้นก็จะเป็นยุคของอาเอกสรพงษ์จึงทำให้คุณรณฤทธิชัยไม่ค่อยจะได้รับบทพระเอกสักเท่าไหร่นัก ส่วนภาพยนตร์เรื่องแรกที่คุณรณรับบทเป็นพระเอกก็คือเรื่องคนกลางแดดในปี 2522 หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกมากมายหลายเรื่อง เช่น ทองภาค 2 ในปี 2525 มือปืนในปี 2526 มือเหนือเมฆในปี 2527 เป็นต้น สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ในปี 2558 โดยรับบทเป็นกำนันถึก คุณรณฤทธิชัยมีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์ประมาณ 50 กว่าเรื่อง หลังจากนั้นก็เริ่มมารับงานแสดงทางด้านละคร โดยประเดิมละครเรื่องแรกก็คือเรื่องทูตมรณะในปี 2533 ทางช่อง 7 เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องสุดถนนบนทางเปลี่ยวในปี 2534 หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงละครตามมาอีกประมาณ 10 กว่าเรื่อง สำหรับละครเรื่องล่าสุดที่แสดงก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ในปี 2559 หลังจากนั้นก็หันหลังให้กับวงการบันเทิง ในด้านชีวิตส่วนตัวนั้นในอดีตคุณรณฤทธิชัยก็ได้สมรสกับอดีตนางเอกสาวก็คือคุณดวงชีวันโกมลเสน ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อปี 2523 ทั้งคู่ก็อยู่กินกันได้มาระยะหนึ่งก็เลิกลากันไป และก็ไม่มีลูกด้วยกันนะครับ คุณรณฤทธิชัยได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ประจำปี 2528 นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องครูสมศรีได้รับรางวัลสุวรรณหงษ์ทองคำประจำปี 2529 สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องครูสมศรีซึ่งกำกับการแสดงโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลได้รับรางวัลสุวรรณหงส์ทองคำนักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมในปี 2534 จากภาพยนตร์เรื่องคนเลี้ยงช้างคุณรณฤทธิชัยสนใจทางด้านการเมืองมานานแล้วนะครับและก็ลงรับสมัครเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อปี 2522 ที่จังหวัดอุบลราชธานีในนามของพรรคชาติไทยแต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งหลังจากนั้นก็ได้โลดแล่นอยู่ในแวดวงการเมืองควบคู่ไปกับงานแสดงในวงการบันเทิงคุณรณได้เป็นสสครั้งแรกเมื่อปี 2538 ในนามพรรคชาติไทยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปอยู่ตามพรรคต่างๆอีกหลายพรรคซึ่งคุณรณฤทธิชัยก็ได้เป็นสสทั้งหมด 5 สมัยซึ่งทั้ง 5 สมัยก็เป็นสสในจังหวัดยโสธรทั้งหมดซึ่งในตอนนี้คุณรณฤทธิชัยก็อยู่กับครอบครัวที่จังหวัดยโสธรนะครับก็มีความสุขอยู่กับลูกๆหลานๆสุขภาพก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับและก็ยังคงอยู่ในแวดวงการเมืองเช่นเดิมนะครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณรณฤทธิชัยอดีตพระเอกชื่อดังถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ